Like Nastya.
หืม ฮะ พิกซี่คริสตัลฟลายเออร์ ฮะว้าวบินได้ด้วย เดี๋ยว ต้องแต่งตัวแล้วล่ะ อยู่นี่ก่อนนะที่รักเดี๋ยวมา ฮะ พิกซี่หายไปไหน เฮ้ยนี่ไงพิกซี่ โห พิกซี่เธอสวยสุดๆไปเลย ฮ่า แต่งหน้าซะหน่อยดีกว่า และก็ทำผมด้วย อย่าบินไปไหนนะ อืม สวยแล้วล่ะ ฮะ พิกซี่หายไปไหนอีกแล้ว เฮ้ยต้องหาพวกเขาให้เจอ ฮึม อ๋อหอท่อนี่เอง ต้องพาสาวๆไปชาร์จหน่อยแล้ว Good night Pixie
Next video.
Una uno dos o tre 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 เกียนโอ๊ยทำไมหิวจังเลย ฮึม ไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
อยู่ที่ร้านต้องใส่หน้ากากนะ
หนูไม่ได้เอามา
เธอไปได้ถ้ามีหน้ากาก แต่ถ้าไม่มีหน้ากากไม่ได้
อ๋อก็ได้ เย็บมาสก์กันดีกว่า เรียบร้อยแล้ว นี่หนูใส่แมสแล้วนะ
ร้านปิดแล้ว
อืม
<gasps> หน้ากากอะไรเนี่ย
บาย อ๋อ แม่ทำแมสเยอะๆเลย ตกแต่งกัน ฮึมฮึมฮึม เมียวฉันเป็นแมวเมียวเมียว
อะไรฮะ
เอ้ยแมสหน่อยไหมคะ
โอ้ อาฮ่าฮ่า อาฮ่าฮ่า ได้ได้แป๊บหนึ่งนะ บ๊ายบาย
อูดอูดหนูเป็นหมู หมู
ออกมาเลยนะ ออกมา ออกมา
อุ๊ยเอาแมสหน่อยไหมคะ
อืม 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 อืมฮึอืมอืมฮึ
ฉันมีให้เธออันนึง เอาไปเลย บายบาย
อืม
เออน้องตุ๊กตา เอาแมสไหม มีอะไรมาแลกล่ะ ขอบคุณนะ บ๊ายบาย ขอโทษค่ะพี่คะ
เงียบๆ อย่าส่งเสียงนะ
อยากได้แมสไหมคะ
ไม่
อืม เอออันนี้ล่ะ
อือฮึ อืมอืมอืม
หืมหืม
อือฮึ
บายบาย เออเพื่อนๆ อย่าลืมใส่แมสเวลาออกจากบ้านเหมือนนาสยา บายบาย